บ้านสวนหนึ่งมีมี่สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาถ่ายคลิปวิดีโอไว้ค่ะ คือเรามีปลูกข้าวนาหยอดนะคะ เราก็เลยลองเอาไม้มาปักไว้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ว่า เราจะดูว่ากอข้าวนะคะ ที่เกิดต้นข้าวที่เกิด ในนาหนึ่งเมล็ดเนี่ยค่ะ ที่เป็นต้นเดี่ยวๆอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะแตกกอเป็นยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้ค่ะมันจะมีต้นหนึ่ง ที่เมล็ดลงหนึ่งต้นนี่อยู่ประมาณ1 2นะคะ ถ้าลุกลงมาก็คือ3แล้วก็มีตรงโน้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีบริเวณอยู่ ตรงนี้นะคะนี่ ต้นนี้ก็จะมีต้นเดียวนะคะ เป็นปริมาณข้าวไม่เยอะนะคะ ก็เลยจะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูว่า เดี๋ยวจะกลับมาถ่ายอีกว่า ข้าวนะคะ แตกกอเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าว ตอนนี้ถ่ายเมื่อวันที่ 20วันนี้วันที่ 22 มิถุนายน 2566 นะคะ สองต้นนี้ค่ะ เราก็จะมาถ่ายเก็บไว้ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ตอนเช้าเช้าตอน6โมงเช้านะคะ อันนี้เป็นต้นข้าวนาหยอดของเราเองค่ะ ยังไงฝาก ติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบทำเกษตรแล้วก็สนใจอยากจะลองทำนา กินเองค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราทำการปักไม้ไว้เนาะว่า ข้าว <coughs> นาหยอดของเรานะคะ ที่หยอดด้วยรถเข็นหยอดนะคะ หยอดด้วยรถเข็นหยอดค่ะ1เมล็ดนะคะ วันนี้วันที่ 6 กรกฎาคม 2566 นะคะ ตอนนี้นะคะข้าวก็เริ่มแตกกอแล้วค่ะ นี่นะคะจะเป็น2ต้นที่เราถ่ายให้ดูตรงอยู่ตรงไม้เนาะ นี่เขาก็เริ่มแตกกอกันแล้ว อันนี้เพิ่งได้แค่1 2 3เนาะเดี๋ยวกำลังจะน่าจะมีอีกตรงนี้นะคะ นี่ดูกันเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เริ่มแตกแล้วค่ะ1 2 3 4 เดี๋ยวยังไงเนาะ บริเวณตรงนี้เดี๋ยวยังไงเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าข้าวในจุดนี้เนาะแตกกอดีไหมจะได้ถึง10ไหมจะได้ถึง10ต้นไหม20ต้นไหมนะคะ ซึ่งวันนั้นที่เราถ่ายให้ดูนะก็คือเป็นต้นนี้ บริเวณนี้เนาะแล้วก็ ตรงโน้นเนาะที่บอกว่าต้นเดียวนะคะ ก็ตรงโน้นนะคะ ก็เริ่มแตกกอกันหมดแล้วนะคะ ไม่มีจุดไหนที่ จะเป็นต้นเดียวแล้วค่ะ ข้าวก็เริ่มแตกกอแล้วค่ะ พาถ่ายตรงนี้เนาะ นี่ จากรอบที่แล้วที่ถ่ายให้ดูนะคะ ก็จะแบบ แตกกอยังเป็นต้นเดียวอยู่ตอนนี้ก็เริ่มแล้วค่ะ ยังไงฝากทุกคนติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ หากมีวิธีไหน ดีๆนะคะ แนะนำมาได้เลยค่ะ ขอเป็นวิธีที่เป็นแบบ เกษตรอินทรีย์นะคะ แบบว่าลดต้นทุนนะคะไม่ต้องแนะนำปุ๋ยมานะคะ เพราะว่านาของเรานะคะใช้แค่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์หน่อกล้วย แล้วก็ ขี้ปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยคอกนะคะ ปีนี้ใช้ปุ๋ยคอก กับปุ๋ย ขี้ไก่อัดเม็ดไปกระสอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปีนี้ข้าวนาหยอดของเราจะเป็นยังไงนะคะ ยังไงก็ ฝากรอติดตามและรับชมเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ